ต่อไปครับเราก็จะมาทำสูตรผสมทำให้มันเป็นกล้วยด่างนะครับ โอเคครับ ครับใส่น้ำครับ สองครับใส่นมนะครับนมจืดนะครับนี่ผมใช้นมโรงเรียนนะครับเพราะว่าได้นมมาจากของลูกชายนะครับลูกชายได้นมเรียนมา ใส่นมจืดเพราะว่าให้มันดูด ให้ต้นมันดูดซับ มันใบมันจะได้ขาวๆนะครับ แล้วเราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับหนึ่งคืนนะครับทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อให้ หน่อมันได้ดูดดูดซับน้ำนมเข้าไปนะครับ ใส่นมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับผงชูรสนะครับผงชูรส ให้มันเกิดความด่างครับเพิ่มสารอาหารให้มัน โอเคครับ เราจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับหนึ่งคืนนะครับเมื่อครบหนึ่งคืนแล้วเราก็จะนำไปใส่กระถางนะครับ นะครับนำไปใส่กระถางเสร็จแล้วก็ใช้น้ำตัวเดิมมันนี่แหละครับรดน้ำมันไว้สักหนึ่งคืนกันโอเคครับ